ไปดูในส่วนของประธานาธิบดีของเกาหลีใต้กันบ้างนะครับคุณผู้ชมนะครับก็วันนี้เนี่ยนะท่านยุนซอกยอลนะครับท่านประธานาธิบดีของเกาหลีใต้พร้อมกับสตรีหมายเลขหนึ่งครับก็ได้ออกมาร่วมไว้อาลัยนะครับกับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของโศกนาฏกรรมที่อิแทวอนในครั้งนี้นะครับ
ครับ ครับ
นะโดยสำนักงาน ยุนซอกยอลนะครับท่านประธานาธิบดีเกาหลีใต้พร้อมกับคิมกอนฮีนะครับสตรีหมายเลขหนึ่งผู้เป็นภริยาครับได้เดินไปร่วมไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตในโศกนาฏกรรมฮาโลวีนที่อิแทวอนนะครับในช่วงเช้าวันนี้เองนะครับโดยทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้แถลงนะครับว่านายยุนและนางคิมครับได้เข้าวางดอกไม้แล้วก็ยืนสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยแก่ผู้ที่จากไปจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเมื่อเวลา 9:30 น.เมื่อเช้านี้นะครับที่ท่านไว้อาลัยที่ลานโซลพลาซ่านะครับบริเวณหน้าทางเข้าหอสมุดของกรุงโซลครับ ในการนี้ครับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้นะครับอาทิคิมแดกีนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ประจำทำเนียบประธานาธิบดีคิมซองฮันที่ปรึกษาสำนักงานความมั่นคงแห่งชาตินะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่เลขานุการอื่นๆก็ได้ร่วมเข้าไว้อาลัยในครั้งนี้ด้วยครับ นอกจากนี้ครับยังมีรายงานนะครับว่าหลังจากเสร็จสิ้นการไว้อาลัยแล้วประธานาธิบดียุนนะครับจะเข้าร่วมการประชุมภายในเพื่อหาสาเหตุนะของโศกนาฏกรรมครั้งนี้นะครับอย่างไรก็ดีครับตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยครับว่าในเวลาในการประชุมดังกล่าวนะครับซึ่งก็เชื่อว่านะครับจะเป็นการวางมาตรการให้ความช่วยเหลือเหยื่อผู้เสียชีวิตเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บรวมไปถึงค้นหาผู้สูญหายให้เร็วที่สุดนะครับ